อ่ะ อ่ะคุ้มลงมาแต่
ที่หางเขาก็เตะออกไกลอยู่เลย แต่ว่าบัดนี้ไปไปปุ่น
เพียงสามสิบบังไฟพร้อมคนพร้อมขอทีมงานปู่ษีเบิกฟ้า จง โชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป การจะปิดตัวจากต้นทางจังหวะแรก เนียบมากๆ แน่นอน ว้าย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 มาควายยาวเถอะล่ะ อย่าอย่า ตีลังกาไว้ สองรอบ
เรานี่แน่ละ
<laughs> ปู่ษีเบิกฟ้า หางว่างแล้วก็ปิดเลยนะครับ เอาไฟหัวไฟบ่เปิดเด้อปู่สีเด้อ หัวไฟบ่เปิดแต่เบาเลยนะครับ อ่ะเบิ่งกันไป อ่ะไต่คุ้มควันยอดสุดนะครับ ปู่ษีเบิกฟ้า โยกเบียดแล้วก็ปิดทีเดียวว่างเลยนะครับ เห็ดโซโลยุคหวกเศร้าหมนี่หัวนั่นขวางนั่นซ้าย โยกได้แล้วนะครับ เอาพี่น้องเบิ้งกุ้มควันยอดสุดไปทางทิศใต้สองสามว่าโดยประมาณนั่นคือตำแหน่งหางนะครับ
เรียบร้อยเป็นไรไงนั่นบอกเอาดิ
เอาเบิ้งหัวจับก่อนน้ำได้ทันเด้อหน้าที่การตามกระหาหางเป็นของเรดาร์ตุตูนะครับร้อยห้าสิบผ่านไป หน้าที่การเบิ้งของจกเป็นเรื่องของท่านนะครับ เอาพี่น้องเบิ้ง กลุ่มควันเก่านะครับไปทางทิศใต้ประมาณสองสามว่ามีก่อน แพร่บางๆทอกำปั้นนี่เบิ้งไปทางทิศใต้นะครับนั่นคือตำแหน่งหางชัดเจนตลอดทางสำหรับปู่สี ต่อดีนั่นคือเป็นบังไฟที่โยกที่วนอยู่ตลอดร้อยแปดสิบผ่านไป เอาเบิ่งกันไปลุ้นกันไปให้ความสนใจนำรอฟังตัวเลขสุดท้าย อาเบียดด้านขวามือของกลุ่มควันเก่านะครับ สองร้อยผ่านไป อีกร้อยสามสิบก็ได้ตังค์แล้วนะครับ เออ <laughs> ปู่ษีเบิกฟ้า กันไรราคาสูงกว่านี้นี่มีเสียวนะครับ ราคามันบ่สูง
เข้าเมฆครับ
อาชัดเจนตลอดทางเด้อตอนนี้เขาหลังกุ้มควันอยู่นะครับยินยันยินยันเดี๋ยวก็หลุดออกมานี่ละจัดอีเย็นเย็น อ่ะเรื่องแพ้นี่แพ้บ่เป็นดอก สองร้อยสี่สิบพันบาท อ่า
หกสิบได้ปะ
เอออีกร้อยหนึ่งมันก็เกินละเจ้านั่นเอ๊ะยังมันคัก อ่ะกินหน่อยๆนี่บอก หัวด้านขวางด้านซ้ายนะครับหลุดลงมา นั่นคือตำแหน่งหางของปู่ศรีนะครับ ฝากขาวนวลแจ้งนะพี่น้อง ช่วงนี้ อยากเวืดวาด เจ็ดสิบผ่านไป
โอ้หัวจ้วง
เบิ่งเด้อท่านเบิ่งเด้อช่วงนี้พอมีล่มซอยแล้วนะครับพอมีล่มซอยแล้ว
คือหัว ฮะคือหัวจ้วงแท้ คือหัวจ้วงแท้
เออ
นี่
อีกว่าหนึ่งสิฝังตัวลงมาเบียดตะเข็บด้านซ้ายมือของฝาขาวแจ้งนะครับ
ไอ้ขาวแก้งฝาอันนี้ตัวนี้
อ่ะเบิ่งกันนะครับฝ่า อากิจเสียไล่ทางพี่น้องกลุ่มควันเก่านะครับเบิ่งกลุ่มควันเก่า
ไล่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 เส้น
เอาเบิ่งกันได้เลขสามสิบนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งท่านอธิบายพอเบิ่งนะครับเบิ่งเบิ่ง สามร้อยผ่านไป เออไอเรื่องแพ้มันบ่แพ้ดอก สิบผ่านไป เลขสามสิบที่พ่อแตะปลายไม้เด้อแก่งสร้างนะครับสามสิบที่พ่อแตะปลายไม้ เหนือฝ่าขีดเส้นไล่ทางนะครับ
ฟ้าขีดดำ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 
ยี่สิบผ่านไป แน่นอนกินบ่หลายแต่กิน สามสิบผ่านไป
อ๋อกินพัน
เออ ตามลงมา ตึ้ง เวลาสามร้อยสามสิบห้าเอาหม่องกิ้วที่สุดที่เราพี่น้องได้หม่องกิ้ว
พันมา